นี่คุณก็ ไปนอนบนเตียงก่อนแล้วกัน
ผมเนี่ยนะนอนเตียง
ก็คุณเจ็บอยู่ ฉันก็ไม่ได้ใจดำจะให้คุณนอนพื้นหรอก
แล้วคุณล่ะ
ถ้าฉันไปนอนกับข้าว เดี๋ยวก็มีปัญหาอีกอะ แต่ฉันนอนพื้นเอง
คุณเนี่ยน่าจะไปนอนพื้น ผมเป็นคนโดนตีหัวนะไม่ใช่คุณโดนตีหัวที่อยู่ๆจะสมองกลับแล้วก็ไปนอนพื้นเนี่ย
จะชมฉันว่ามีน้ำใจเนี่ย มันยากนักหรอไง คนอุตส่าห์เสียสละมันจะมาหาว่าสมองกลับอีก
ไม่ต้องเลย คืนคุณไปนอนพื้นเดี๋ยวก็ปวดหลัง ผมขี้เกียจฟังคุณบ่น นอนด้วยกันนี่แหละ ผมเจ็บอยู่ผมทำอะไรคุณไม่ได้หรอก นะ
ฉันชอบจริงๆเวลาที่เราได้อยู่ด้วยกัน
ผมกันให้แล้วนะ
เหมือนว่าเวลาของเรามันผ่านไปเร็วทุกวันเดียวก็มืดอีกแล้วทุกครั้งที่เราเจอกัน เวลาจะมาแค่ไหนก็ไม่เคยพอ ไม่รู้อะไรที่ทำให้เราเข้ากันแบบนี้ ทุกเรื่องก็ดูเหมือนเธอเข้าใจ ฉันไม่ต้องพูดอะไรเธอก็รู้ว่าชอบอะไร จะหาแบบเธออีกคนได้ที่ไหนกันอยู่ใกล้เธอแล้วมันอุ่นจนไม่อยากไปไหน ไม่รู้ว่าเธอเป็นใครคนหรือไมโครเวฟอุ่นใจไม่
ไปใส่ของเขาเนาะ คุณไปไหนมาดึกๆดื่นๆ
ฉันก็ไปเอาอันนี้มาให้คุณไง เห็นคุณนอนเหมือนปวดเนื้อปวดตัว ฉันก็เลยไปเอามาให้
ยานี้เนี่ยนะ กล่องยาในบ้านก็มี
เหรอ ฉัน ไม่เห็นเลยนะ ทำไม คุณมองฉันแบบนี้หมายความว่ายังไง ฉันอุตส่าห์เห็นใจ ไปเอายานวดคลายเส้นมาให้ คุณคิดว่าฉันจะไปทำอะไร ฉันง่วงแล้วอ่ะ ขอตัวไปนอนก่อนนะ BugabooInter